สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสอนวิธีการตั้ง Dark Mode นะครับ หรือโหมดมืดสำหรับเครื่อง computer Windows สิบ ของเรากันนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะพบปัญหานะครับว่าเวลาเราเล่น computer ในที่มืดๆเนี่ย ถ้าเราเปิดเครื่อง computer ของเราเนี่ยเป็นโหมดปกติเนี่ยแสงมันค่อนข้างจะสว่างใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาเราปิดไฟปิดอะไรต่างๆเนี่ยแสงสว่างมันก็รบกวนสายตานะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราเซตทุกอย่างเป็นโหมดมืดเนี่ยมันก็จะทำให้เราสบายตาขึ้นนะครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีการเซตเนี่ยก็คลิกที่ว่างๆที่ Desktop นะครับ แล้วก็เลือก Personalize นะครับนะฮะแล้วก็จะมี Background ให้เลือกนะครับ ในส่วนของ Background เนี่ยบางทีเนี่ยเพื่อนๆไม่รู้วิธีเซต Dark Mode นะครับ ก็มาเซต Background อย่างเดียวนะครับ ก็มาเซตตัว Background ให้เป็น Solid Color นะครับ เป็นสีดำนะครับ แต่สังเกตดูนะครับ มันไปเฉพาะ Background นะครับ เวลาในส่วนของ Taskbar อะไรพวกนี้มันไม่ได้ไปด้วยนะครับ หรือว่าเวลาเราเปิดเว็บเบราว์เซอร์เนี่ย มันก็ยังสว่างอยู่เหมือนเดิมนะครับนะฮะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการเซต Background อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ เราต้องไปเซตเพิ่มเติมนะครับ ให้มาต่อที่ Color นะครับ พอมาต่อที่ Color เนี่ย ให้เราเลือกตรงในส่วนของ Choose Your Color เนี่ยครับ ให้เลือกเป็น Dark นะครับ พอเราเลือกเป็น Dark เสร็จแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยสังเกตดูตัว Taskbar เนี่ยต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำไปด้วยนะครับ ตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเป็นดำไปด้วยนะครับนะครับ Google ก็จะดำเหมือนกันนะครับ ปิดไปก่อนนะฮะแต่ว่าพอเราเซต Dark Mode แล้วเนี่ย โปรแกรมอื่นๆมันจะดำไปหมดนะครับ ซึ่งมันจะมีโปรแกรมตัวหนึ่งที่มันมีปัญหานะครับ ก็คือ Word นะครับ เราลองเปิด Word ดูนะครับ ตอนนี้ผมเปิด Word ขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับตัวพื้นหลังของตัวเอกสารเราเนี่ยมันกลายเป็นสีดำไปด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยที่แสดงอยู่ตรงนี้เนี่ยคือผมทำไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ ตัวอักษรสีอะไรเนี่ยผมจะพิมพ์คำนั้นไว้นะครับ อย่างเช่นนี้เป็นสีดำนะครับ ผมก็จะพิมพ์สีดำไว้ อันนี้เป็นสีแดง อันนี้เป็นสีเหลือง สังเกตดูนะครับ ตัวอักษรที่ผมพิมพ์ไว้ว่าสีดำเนี่ยมันดันขึ้นเป็นสีขาวนะครับ มันขึ้นไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาของ Dark Mode นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นอักษรสีขาวนะครับ มันดันกลายเป็นสีดำไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาของ Dark Mode นะครับ จะทำให้ตัว Word เนี่ยสีมันถูกเปลี่ยนเป็นสีดำไปด้วยนะครับ แล้วสีตัวอักษรหรือสีเอกสารบางอย่างเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับ วิธีการแก้นะครับ ให้เรามาที่ View นะฮะ View แล้วก็มาที่ Switch Mode ตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนว่า Switch Mode Dark Mode เนี่ย ให้เรากดทีหนึ่งนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ยังเพี้ยนอยู่กลับอ่าโอเค ทีนี้เนี่ยพอเรากดปุ่ม Switch Mode ตรงนี้เนี่ยสีดำก็จะกลายเป็นสีที่ถูกต้องแล้วนะครับ สีพื้นหลังก็เป็นสีสีขาวของเอกสารถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวเดี๋ยวผมลองเติมพื้นหลังดูนะครับ เนี่ยมันเป็นสีขาวนะฮะ ก็เป็นสีที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็ เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาของ Dark Mode นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือวิธีการเซต Dark Mode นะครับ ให้เป็น สีดำหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้เราสบายตาเวลาเราใช้งานในที่มืดนะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกด ไลค์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยนะครับ สวัสดีครับ